ครับสวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนนะครับพ่อครับผมวิสาในช่วงเช้าเมื่อวันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 นะครับในมื้อนี้จนถึงวันที่ 6 นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีฝนตกอย่างหลวงหลายนะครับเนื่องจากจะมีร่องมรสุมผ่านบริเวณทางตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับบ้านเฮาจะมีฝนอยู่ประมาณอีก4มื้อนะครับซึ่งจะมีเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ในช่วงมื้อนี้จนถึงวันที่ 6 นะครับจะได้พ่อพี่น้องก็ระมัดระวังฝนตกหนักถึงหนักมากไปในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสำหรับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีฝนตกในหลายพื้นที่ตกหลายที่สุดเมื่อวานนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีวัดได้ 21.1 มิลลิเมตรนะครับมุกดาหาร 8.0 มิลลิเมตรบุรีรัมย์ 5.5 มิลลิเมตรนะครับทางศรีสะเกษ 2.2 มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ต้องการได้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาเนื่องจากมี ร่องมรสุมนะครับผ่านบริเวณทาง ตอนเหนือของประเทศเมียนมานะครับภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้นะครับทำให้บ้านเฮาในมื้อนี้จะมีโอกาสเกิดฝนตกอย่างหลายนะครับแล้วก็ตกได้เกือบทุกพื้นที่นะครับประกอบกับมี มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางยังคงพัดคุมที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยอยู่นะครับบ้านเฮาก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่ในมื้อนี้นะครับภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็มีเมฆเต็มท้องฟ้าอยู่นะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับโอกาสเกิดฝนจะมีได้กระจายทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับบริเวณที่สีเขียวก็จะมีโอกาสเกิดฝนหลายที่สุดในมื้อนี้นะครับสีเหลืองก็มีโอกาสเกิดฝนได้คือกันนะครับแต่จะน้อยกว่าสีเขียวนะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาโอกาสเกิดฝนตกหนักก็จะมีได้กระจายทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาด้วยครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ 29-31 องศาเซลเซียสต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาจะมีโอกาสเกิดฝนอย่างหลวงหลายนะครับประมาณ 70% ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่นะครับส่วน การกระจายของฝนจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเลยนะครับสำหรับลักษณะอากาศจังซี่จะมีได้จนฮอดมื้อวันที่ 6 นะครับถัดจากนั้นบ้านเฮาก็จะมีฝนลดลงอย่างไรในช่วง มื้อนี้จนถึงวันที่ 6 ก็พ่อแม่พี่น้องก็ระวังฝนตกหนักถึงหนักมากไว้แน่นะครับแล้วก็ระวังน้ำท่วมในบางพื้นที่โดยเฉพาะทางน้ำไหลและบทที่ที่เกิดน้ำท่วมนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าก็อยู่ดีแห่งสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ